สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers เนี่ยเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชา เพิ่มโอกาสได้รับตัวละครโคลาโบ2ชนิดนะครับ นั่นก็คือเอเลนและรีไวนะครับ ก็มาเปิดกันเลยนะครับ ไม่ต้องรอช้านะครับ มาเปิดกันเลย ผมมี300 ruby เปิดได้แค่รอบเดียวนะครับ ก็รีบเปิดเลยนะ ลุย มา รีบเปิดรีบจบนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ของมันหมดนะครับ ผมก็เปิดแบบรวดเดียวเลย โอเค ขอละอยากได้ โอ้โห มูลอัศวินชั้นต้น โอ้โห พิโก้ แม่เจ้า ตัวเก่าๆเยอะมาก คนที่แม่มดน้อย ตัดสินใจถูกไหมเนี่ย โอ้โห คนนี้เป็นลูกโป่ง โคโลโบนี้ออกยากมากครับ ออกยากจริงๆ โอ้โห พี่ชู ฮิเมะ โคนี่ เรียบร้อยครับผมไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้เลยอ่ะ น่า พลทหารทีมสำรวจเอเลนกับหัวหน้าหน่วยทีม ผมไม่ได้ ไม่นะ ไม่เป็นไรครับ ก็300 รูบี้ก็หายไปกับตา ที่ได้ก็มีแค่นี้ โอ้โห ไม่นะ ผมอุตส่าห์เปิดแบบ ถ้ามันเพิ่มโอกาสมาผมก็เปิดแบบรวดเดียว แล้วมันก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหารูบี้เก็บรูบี้ต่อนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่เปิดก็ได้นะ โอเค เราก็มาเล่นกัน PVP กันสัก2ตาก็ได้นะ เปิดแบบเปิดรวดเดียว <laughs> เปิดคลิปมาก็เปิดเลยนะครับ เพราะว่ารีบเปิดเดี๋ยวของมันจะหมด แต่ของมันก็โคลาโบที่ออกยากอยู่แล้ว เป็นโคลาโบที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับ โอเค เล่นสัก2รอบก็แล้วกันนะ PVP คู่ต่อสู้ก็เก่งมาก ผมก็แบบ คือหาคู่ต่อสู้ยากมากครับ ในลีกเนี้ย ทีมไหนดี โห ทีมนี้ก็ไม่น่าจะได้ โอ้โห นี่ไง เอเลน โอ้โห ผมอิจฉาคนที่ได้เอเลนกับรีไวมาก มันเป็นอะไรที่สุดยอด โอเค ทีมนี้ก็ได้นะครับ ลุย คือผมอยากได้เอเลนมาเป็นตัวป่วนนะครับ เป็นตัวสลับอ่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ทีมผมอ่ะ มันเล่นง่ายขึ้นละมั้ง เพราะว่าเอเลนสลับตำแหน่งกับศัตรูใช่ไหม แล้วมันจะไปป่วนข้างหน้าของศัตรูครับ แล้วมันก็จะทำให้การเล่นของผมง่ายขึ้นละมั้ง ก็ประมาณนั้น แต่มันไม่ได้อะดิโคตรเซ็ง ถ้าได้รีไวมาก็น่าจะดี แต่ว่ามันไม่ได้ โห สุดยอด ไม่น่าเชื่อเลยว่า มันจะอันนี้ขนาดนี้ โอ้โห ดาวินชีกอล์ฟโคตรเยอะ ดาวินชีกอล์ฟดีมากครับ ผมสู้ไม่ค่อยไหวเลยตอนเนี้ย โอเค น่าจะแพ้นะตาเนี้ย คือแบบ ดูดิ เจสสิก้าของเขา ผมสู้ไม่ได้เลย เรียบร้อยครับผม โอเค อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะ โคโลโบนี้ตัวที่ดีก็ ถ้าจะให้ผมพูดก็น่าจะเอเลนและก็รีไวนะครับ เป็น2ตัวนี้ก็น่าจะดีแหละ ดีพอสมควรเลย โอเค รหัสหลักผมอาจจะเติมเพื่อเปิดก็ได้มั้งครับ เพราะว่า อยากได้ เอเลนใช่กับรีไวนะ โอ้โห ทำไมทีมเขาอันนี้จังเลย โอเค หวังว่าการบินผมจะทำดีนะ ทำงานดีหรอมั้ง การบินผมจะทำได้ไหม โอ้โห เขาพัดก่อน โอเค เราก็พัดไปก่อนนะครับ แล้วก็คอมโบไปเลย โอเค หวังว่าจะตายนะ อึ๊บ โอ้โห โอเค ตานี้ก็ชนะนะครับ ก็แพ้1ชนะ1นะ ชนะไหมเนี่ย ชนะไหมเนี่ย โอเค เอาเซฟชีวิตไว้ด้วย โอเค เราก็มาดู skill เอเลนกับรีไวแล้วก็มิคาสะหรือไม่ก็ไลเนอร์ดีกว่านะครับ ดูคร่าวๆก็พอนะ skill ผมนึกว่าจะได้อะไรซะอีก ไม่ได้ ออกยากมากเลยคอลโบนี้ skill เอเลนนะครับ skill ที่1ก็สร้าง barrier ซื้อ <coughs> skill ที่1สร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิต skill ที่2ก็ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหายทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็สลับตำแหน่งกับศัตรู skill ความสามารถ hyper พีชีพเป็น skill มาใหม่ความสามารถใหม่นะครับ ถือว่ามันดีมากเลยนะครับ สลับตำแหน่งแล้วก็ใช้แร่น้อยด้วยนะ มันเอามาแทนโกดอทได้อะ ส่วนมิกาสะนะครับ skill ที่1เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ ฟื้นฟูพลังชีวิต 100% นะครับ skill ที่2ก็ สร้างความเสียหายหยุดยั้งการ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรูนะครับ โอเค ส่วน skill ความสามารถ hyper ก็ต้านพลังป้องกันน้ำนะครับ ส่วนรีไวนะครับรีไว ลดการต้านทักษะของศัตรูสร้างความเสียหาย 2,400 โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง skill ที่2นะครับยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่อง แล้วก็สร้างความเสียหาย 300% นะครับประมาณนี้ ส่วนไลเนอร์ก็ ดีอยู่มั้งครับมีสร้างความเสียหายลดอัตราความแม่นยำของศัตรู ไม่ใช่สิลดอัตราความแม่นยำของศัตรูลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู skill ที่2เพิ่มพลังเวทป้องกันเพิ่มอัตราการต้านทักษะเพิ่มอัตราการหลบทักษะนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะเอลวินก็ถ้าเกิดว่าเป็น buff หมู่น่าจะดีกว่านี้นะครับ ผมลืมอ่าน skill ว่ามันบอกว่าผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่ตนเองผมนึกว่าผลลัพธ์ด้านบวกให้กับพรรคพวกผมก็พูดไปหลายคลิปมากผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ผมลืมจริงๆลืมอ่าน skill โอเค ก็มีเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มความเร็วในการโจมตี เพิ่มพลังชีวิตก็ถือว่าโอเคเลยส่วน skill ที่2ก็สร้างความเสียหายแล้วก็ ลดโอกาสเกิด critical hit ของศัตรูนะครับ ก็เอ เลนมิคาสะรีวายก็พอใช้ได้เลยนะครับ3ตัวนี้ ไลเนอร์ก็พอใช้ได้เอลวินก็พอใช้ได้ ก็น่าจะพอใช้ได้ทั้งหมดเลยแหละ มันใช้ประโยชน์ได้ คนละด้านกันนะครับเนาะ โอ้โหก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่า300 ruby ไม่ได้300 ruby ไม่ได้เอเลนแล้วก็รีวายไม่นะ ไม่เป็นไรครับก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เปิดใหม่ผมก็จะเปิดนะ ก็คลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย